สวัสดีครับ Prawut channel ครับผม มื้อนี้คือเก่าครับ คลิปนี้ก็มาตกปลาคลองบางปลาครับผม แต่ว่าลงจุดใหม่ครับคลองบางปลาจุดใหม่ นี่เบ็ดแซมไดเวอร์ลงน้ำเรียบร้อยครับ เบ็ดผมยังบ่ทันลงน้ำอยู่ครับ มื้อนี้ก็มีเบ็ดอยู่ เจ็ดขั้นครับ แซมไดเวอร์สอง ของผม ลงสามขั้นครับ ช่างน้อย สองคัน
แม่ฟ้าหนึ่งคัน
เอามานี่มาเบิ้งเงียครับผม
ลืมละ
เบิ้งเงียป่ากะ สูตรของช่างน้อยครับผม ซื้อ ซื้อมาผสมเองครับผม นี่ เงียป่า ช่างน้อยผสมเอง มื่อนี้กะ มานำกัน
แยกกินออเดอร์แซม
สี่คนครับผม
ครับครับ
สี่คนอ้าวกำลังพากันกินข้าว
หิว
ก็จะมี แซมไดเวอร์ครับผม
กินข้าวปุ้นมันใส่มือแล้ว
แล้วก็ ช่างน้อย นี่
ครับ
สวัสดีครับ
มากินข้าวครับ
ครับ นี่ครับน้ำมวยครับผม ผอบอช่างน้อยครับ ผอบอช่างน้อย
กินน้ำยา
เอารอชมรอติดตามครับผมมาเบิง ว่าเมื่อนี้ จะมานบ่ครับ นี่กะไม้ต้นไส้ใหญ่คือกันครับผม คลิปที่แล้วกะ ไปลงช่วง ต้นไส้พุ่นนะครับต้นไส้ต้นไส้ใหญ่ พุ่นนะครับเห็นอยู่ไกลๆต้นนี้ใหญ่ครับผม เมื่อนี้กะ โอ้น้ำนิ่งครับผมน้ำนิ่งอยู่ แต่มีผักตบนี่กอดใหญ่กำลังไหลลงมา เอาถาเบิ้งนักปั๊มนะครับเด้อ เมื่อนี้ ที่ได้ปลา ใส่นางฟ้าบ่เมื่อนี้ครับ
อยู่แล้วนะ
ฮะ
อยู่แล้ว ตีไปบกโดนก็กิน บ่มีได้ใส่ยังไงวะ
มาแล้ว
แต่ตัวหลุดใหญ่กว่านี้อีกก็
ตะเพียนครับตะเพียน มาแล้วแต้มแรกครับผม โอ้ยเมื่อกี้นี่ตัวใหญ่ก็นี่ครับหลุด มาแล้วมาแล้ว
ผามันเก่าลงแล้วเนาะหม่องกลางบ่ดีแม่
ใหญ่ก็นี่
โอ้ย ยกว่าบ่ทันได้มุมน้ำวะ
ใช่ละไอ้นั่นเฮ้า
อืม
มาแล้วครับแต้มแรกไซส์สวยไซส์สวย
เป็นตามีไผอยู่ศพเนาะ ตะเพียนได้หลาย
อ้าวช่างน้อยได้แล้วปลานิล
โอ้ยเนาะ แมวปลานิลน้อย
ปลานิลปลานิล
ใส่วิดีมองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นตัวปลา เดี๋ยวก็เข้าปลาเดี๋ยวก็เข้า
วางนั่งกระจกวางขายเลย
ได้อีกแล้วครับ ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนได้แล้วช่วงนี้ เขาห่างๆครับปลาครับ จุดโดนจะเข้า
ตีได้ไปได้เราก็แล้วเว้ยโอ้ ปลาตะเพียน ปลาตะเพียน
มันมัน
ผมว่าหนาวเลยหลังเนี่ย
มานี่แล้วครับมานี่แล้วปลาตะเพียน อืมอืมน้าน้อยน้าน้อยดึงเลย ดึงเลยเอาเลย อยู่ปะตายยัง อยู่ปะเป็นแต่อยู่ปะ ตึงมือปะ
มันมาจังซั่นน่ะ
แลนนี้แลนนี้ตะเพียน
อย่าให้หลุดเด้ออย่าให้หลุดเด้อ เออ ได้อีกแล้วปลาตะเพียนครับเฮ้ โอ้ช่างน้อยดึงขึ้นมาครับผม
Prawut หมานเมื่อนี่ Prawut หมาน
โอ้ตัวใหญ่ตัวงามเลย สุดยอดสุดยอด
ปลามันกินอยู่ใต้ยอดไม้
เออ
นี่ กินห่างๆครับผมมือนี่
คุณบ่ทันได้เฮ็ดโตอยู่
น้อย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 เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
ตัวงามเด้อตัวนี้
ดึงดึงแห้งเนาะ
ให้ผมมาขึ้นได้ข้างขวาหนังวะ
ดึงให้เดี๋ยวมาตัวนี้
ปลาจ็อกเกอร์บ่
แม่นปะ
แมน
ว่ามันดึงแฮงกว่าตัวเขียว
ดึงให้ขนาด
ดึงแห้งแม่นปะ
คือจังจ็อกเกอร์วะ
แม่นปะเอารุ่นรุ่นรุ่น
บ่แม่นดอกบ่แม่นดอกมันคว้างมาบ่น่ะ
ฮะ
โอ้บ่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 แม่นชักเกอร์บ่แม่นชักเกอร์ตัวขาวอยู่ตัวขาวตัวขาว
เห็นตัวแล้วบ่
แม่นปะ
ปลาอิหยังบ่บ่แม่นปลาจ็อกเกอร์
ไหวสตาร์ทเลย
แม่นปะ ชักเกอร์ปะ
เออ
โอ้ย ชักเกอร์
มันคือเป็นขาวๆเป็นแว่นเป็น
ผิดคิวผิดคิว โอ้ยเสียดาย ผิดคิวครับผิดคิว
ใครอยากได้ ไข่จ็อกเกอร์
ปล่อยว่าเอาช็อกเกอร์
ไปคืนคืน
โอ้ยผิดคิวเลยป่ะผิดคิว เอาไม่เอาไม่ เอาเลยน้ำหน่อยน้ำหน่อยเอาดึงดึง ไม่ยังว่าคือส่งช็อกเกอร์ใช่ปะ
อืม
ฮะ
เงียบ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 อยู่
จังว่ามันดึงยุดยุดยุดนี่หนักปะ
โอ้สตาร์ทเลยล่ะคือ
แม่นปะ
เออ
โอ
เห็นตัว
้ ย ผิดคิวอีกแล้ว
มันดึงเงียบเงียบเงียบเลย
เอาขึ้นมา ผิดคิวอีกแล้วผิดคิวอีกแล้ว โอ้ชักเกอร์ <laughs> คือมันชักเกอร์แต่ว่ามันนี่ โอ้ย ผิดคิวดูกับบ่ไหวได้เนี่ย อ้าว รอกันต่อไป อันไหนคือตอดแล้ว คือว่า แม่นปะ ถึงมือปะอยู่ปะ
อยู่อยู่เว้ยไปยังวะตัวน้อยเด้อ เยี่ยม
โอ้ปลาตะเพียน มาแล้ว แซมไดเวอร์โอ้ มาหมันตอนแรงครับผม
สี่โมงแลง
โอ้ อ่า จะพากันเก็บอุปกรณ์กลับแล้วครับผม
งานไปหรอ
ค่ำแล้วค่ำแล้ว พอดีช่วงนี้ปักตบกับไลมากวนพอดีเลยครับ จะเก็บอุปกรณ์กลับแล้ว แซมไดเวอร์เก็บก้อนหมูแล้ว เงียบเมื่อนี้เงียบครับผม
เอามันคือหยุ่ม
ก็โยก
เออมันโยกไง
จาก
มันใหญ่ไหม
ช่างน้อยก็จะเก็บแล้วครับผม
เก็บแล้วครับครับแล้ว
เก็บแล้ว พักตบครับพักตบมากวน
ผักตบก็ลอยมาแล้ว
นี่แหละครับ ตรงลงคลองบางปลา เอาเบิ่งผลงานครับผมมื้อนี้กะ เงียบเงียบครับผม เงียบเงียบแต่กะ เอ้ย ก็มีผลงานครับ
โอ้เห็นตาโตกลางเลย
มื้อนี้บ่หมานครับเงียบมื้อนี้ แต่กะบ่แห้วครับผม <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะ ขอบคุณที่ ติดตามรับชมครับผม โอเคครับสวัสดีครับ